มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ ว่าสิมาเอาหน่อไม้ต้มไปฝากลูกฝากเต้าจ้ะ หน่อไม้ไผบ้าน พุ้นน่ะ กอเอิ้งตึงอยู่ เป็นจั่งใดจ้ะ หน้านี้ก็หน้าหน่อไม้ล่ะจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ พุ้นน่ะ หน่อไม้เป็นตาสะออนคักบ่ โอ้ย มาหลาย ตัดไปฝากลูกฝากเต้า หน่อไม้ไผบ้านเด้จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้โห เบิ่ง ใหญ่มากๆ มาเด้อ ผู้ใดอยากสิตัดไปฝากจ้ะ หน่อไม้ บ่อึดบ่อยาก บ่อึดจ้ะ พุ้นหน่อไม้ พุ้นล่ะ หลายคักหลายแน่ ตาสะออน หน่อไม้ไผบ้านเด้จ้ะ พุ้นล่ะจ้ะ จะต้มแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า ได้เต็มถุงเลย ไปหานี่ เอาไปต้ม แม่นเบิดกอไผ่ บ่อึดหน่อไม้ พุ้นน่ะ กอไผ่เต็มอยู่ ทางเข้าสวน อาจ้า มื้อนี้ เจ้าว่าแม่นหยังนี่ สวัสดีนะจ้า สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องกุลปาลีอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ของฝากมื้อนี้ หน่อไม้ใหญ่จ้ะ เดี๋ยวไปฝากลูกฝากเต้า ว่าสิต้มไปฝาก ไอ้ พูดละจ้ะ ก็อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย หน่อไม้ สิเอาไปฝากทางพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ บ่แม่นน้อยเด้จ้ะ ลูกออกแล้วก็สิบ่ได้หลายปานใดแล้ววะ ก็สิพอดี โอ้ย มีแต่รุ่นจัมโบ้ ใหญ่ๆ นะคะ ก็สิเอาไปฝากลูกทางพุ้นล่ะจ้ะ ของเต็มๆ อยู่กรุงเทพฯ คันเอาไปเบิดนี่มันก็ได้อยู่ แต่ว่าหังค่าส่งค่าหยังเนาะ ต้มไปซะ ต้มมาสิแก่เด้จ้ะ ถ้าเฮาเอาไปฮอด ปอกออก ต้มไปให้เขา เอาไปฮอดพุ้นแล้ว เจ้าสิฮอดนี่แก่เลยวันเถาะ หน่อไม้นี่บ่คือแนวอื่น แซ่บแท้เด้ คันนั้นอยู่พุ้นเนาะ อยู่กรุงเทพฯ บ้านเฮาก็ธรรมดาน่ะ กินดูมันบ่อึดบ่อยาก บ่เอาแก่ดอก มันบ่อึด หน่อไม้เต็มสวนอยู่ คิดพ้อทางเพิ่นอยู่ไกลๆ เนาะ ทางพุ้น ถามว่าเพิ่นก็สิมีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็บ่หลายคือบ้านเฮา บ้านเฮามันพันหลาย ทางเมืองนอกเมืองนานี่ มันเป็นท่อน ต้มจั่งไป มันก็จั่งบ่เปลืองสถานที่ ยามเฮาสิฝากสิหยังไป นี่แหละ คันเอาไปเบิดนี่มันก็ คันอัน พูดถึงรถตู้รถหยังมันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าไปฮอดก็สิแก่ ก็สิบ่แซ่บ มันข้ามคืน มันข้ามคืนมันบ่แซ่บพี่น้อง มันแก่เฮาก็บ่เอา มันบ่อึด ก็สิเอาไปเฮ็ดอิหยัง เอาแต่อ่อนๆ มันกินง่าย เอาไว้ถ้าซุปถ้าหยังก็ดีเด้ หน่อไม้ ต้มจั่งซี้ เฮาก็ไปเคี่ยนไว้ ตากแดดตากง่ายไว้ ซุป กินได้เบิดปี แต่ว่าซุมื้อนี้หน่อไม้มันหันบ่อึด หาซื้อก็ได้ บ่คือสมัยแต่ก่อนหน้านั้น สมัยแต่ก่อนหน้านั้น มันบ่ค่อยมีเด้ นี่ก็สิเฮ็ดตอนชิ้นใหญ่ๆ เพราะว่าก็แล้วแต่สิไปเคี่ยนไปหยังไว้มันก็ง่าย เฮาเฮ็ดใหม่ๆ จั่งซี้มันก็แซ่บ ไปต้ม คันไปข้ามคืนติ ไปฮอดพุ้นติ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เป็นตากิน รสชาติมันสิต่างกันเด้ กับอันตัดมาแล้วก็ต้มเลยจั่งซี้นะ ต้มไว้ เฮาสิแปรสภาพเฮ็ดแนวใหม่ สิต้มสิแกงสิกินจั่งใดก็ รสชาติแตกต่างกันนะคะ อ่อนๆ นั่นน่ะจะไปเคี่ยนก็ได้ โอ้ย อันนั้นแกก็อย่าเอา บ่อึดบ่อยาก สมัยแต่กี้นะเนาะ อันไปหาอยู่นำ อันไปสับหน่อไม้เป็นมื้อเด้จ้ะ แต่แม่นบ่ฮู้จักปลูกอยู่ปลูกกิน ซุมื้อนี้ผู้ใดก็ปลูกกิน มันก็เลยบ่เป็นราคาอิหยังก็ได้ แต่ว่าก็ดีอย่าง บ่ได้ซื้อยาก ปลูกอยู่ปลูกกินเอาจ้ะ มีที่มีสวนอยู่แถวบ้านเฮา กาฬสินธุ์ ปลูกกินเอา ปลูกอยู่ทำการทำงานอยู่หม่องอื่น หรือว่าไปอยู่ไสเฮาก็ส่งไปได้เบิด แต่แก่เฮาก็เอาออก ตัวนี้กินได้แน่อยู่ก็เอาไป ตัดเพิ่ม ท่อนทำนี่น่ะ ก็ไปไอ้นั่นเอา นี่เพิ่งสับมาเมื่อเช้านี่ เอาเป็นหน่อไปนั่น เทิงเปลืองค่าส่งเทิงบ่แซ่บ ต้มแล้วก็จั่งส่งไปให้เขา อ่อนๆ โอ้ย แต่สะอ่อน อันนี้ก็กินได้นี่ อ่อนๆ ต้มไปเลย แล้วก็เอาไปเคี่ยนไว้ก็ได้ เคี่ยนไว้ถ้าซุปไปหยัง นี่แหละ อีสาน อันเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ แซ่บ เบิ่งเจ้า เปลือกมันหลายส่ำใด คันแม่นเฮาเอาไปเบิด หนักซื่อๆ เพราะว่าซุมื้อนี้ค่าส่งนี่เขาเจ้าก็สิเอาตามน้ำหนัก ตามน้ำหนัก น้อยหนักหลาย เอาออกเลย ซุมใดเฮาบ่ใส่บ่เอา เอาแต่เฉพาะเฮาสิกิน ต้มไปจ้ะ ยังบ่หลาย เอาแต่อ่อนไป แก่ก็จะเสียไปหยัง ของได้กินบ่ได้บ่ต้องเอาเด้อ แซ่บเด้อ เฮาอยู่หม่อง อาหารอีสานบ้านเฮา ถามว่าอยู่พุ้นก็มีบ่ ก็มีอยู่ล่ะจ้ะ เฮาสิบ่สดคือเฮาเนาะ นี่กินลงไป ทั้งกินทั้งสะกินก็ได้ เป็นอ่อนๆ ฉันก็บ่ค่อยกินปานใดดอก มันหลาย บ่อึดบ่อยากนี่ คำโบราณเพิ่นว่า บ่อึดแล้วก็บ่อยาก หน่อไม้จ้ะ ของฝากจ้ะ ของฝาก ว่าสิฝากไปให้ลูกให้เต้านี่แหละจ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่บ้านจ้ะ ต้มดีๆ เนาะ เสร็จแล้วจ้ะ ต้มมัน ต้มเพื่อว่าให้ความไอ้สิแก่นั่นบ่แก่ต่อไป ใส่เกลือเด้อจ้ะ นี่เกลือ ใส่เกลือ ผงนัวจักหน่อย มันจั่งรสชาติแซ่บจ้ะ นะ สิต้มบาดนี่ เปลือกกองจึ้มกึ้มแล้วนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิดก็บ่ได้จ้ะ นี่ เหลือซ้ำนี่ สิต้ม ได้ต้มสองชุด